ช่วงหลังๆมานี้ ผมสังเกตว่าเมียเริ่มบ่นเรื่องหุ่นตัวเองบ่อยขึ้น วันไหนเปิดตู้เสื้อผ้าก็จะมีเสียงว่าทำไมกางเกงมันคับลงเรื่อยๆนะ หรือบางวันก็เดินผ่านกระจก แล้วพึมพำเบาๆ ต้องเริ่มออกกำลังกายจริงจังแล้ว ในฐานะสามีผู้สนับสนุนความตั้งใจเมีย ผมเลยถือโอกาสชวนว่า งั้นไปสมัครฟิตเนสรายปีกันเลยดีไหม จะได้มีแรงบังคับตัวเองหน่อย เมียทำตาโตแล้วตอบว่า ไปสิ สมัครกันเลย เราก็ขับรถไปที่ฟิตเนสแถวบ้าน สมัครกันเรียบร้อยจ่ายเงินเต็มจำนวนแบบไม่ลังเล พอเดินออกมาจากเคาน์เตอร์ ผมก็ถามด้วยความกระตือรือร้น งั้นวันนี้เริ่มเลยไหม เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานหรือวิ่งสักชั่วโมงฮะ เมียหันมายิ้มหวานแล้วพูดว่า เดี๋ยววันนี้ไปกินหมูกระทะฉลองการเริ่มต้นก่อนดีกว่า พรุ่งนี้ค่อยเริ่มจริงจัง ผมนี่ยืนเงียบไปสามวินาที แล้วพยักหน้าเบาๆ พร้อมคิดในใจว่า นี่แหละความตั้งใจจริงของเมีย ที่ต้องเริ่มต้นด้วยหมูกระทะ สุดท้ายวันนั้นเราก็จบลงที่ร้านหมูกระทะ พร้อมคำนวณในใจว่า ค่าสมัครฟิตเนสรายปี คงต้องรอหลังสงกรานต์ถึงจะเริ่มใช้งานจริง